Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องลินดาพารวย พาชมที่ดินและบ้านสวยๆกันค่ะ วันนี้นะคะน้องขอนำเสนอบ้านหนึ่งหลังล้อมกำแพงเรียบร้อย ด้านหน้าติดถนนคอนกรีต อยู่ในชุมชนนะคะตำบลบ้านโคกอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ บ้านหลังนี้ตั้งอยู่บนเนื้อที่ทั้งหมด 7 ไร่ค่ะ เป็นโฉนดครุฑแดงนส4จจานนะคะ เป็นโฉนด1แปลง สี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยงามมากค่ะ หน้ากว้าง 50 เมตรโดยประมาณนะคะ ด้านยาวอยู่ที่ประมาณ 200 เมตรค่ะ
Premiumbeat.com.
บ้านหลังนี้นะคะมีอายุประมาณ 15 ปีค่ะ ล้อมกำแพงเรียบร้อย ถนนด้านหน้านะคะ เป็นถนนคอนกรีตกว้าง 6 เมตรค่ะ
Premiumbeat.com.
ล้อมกำแพงไว้แน่นหนาค่ะ ลงเสาเข็มอย่างดี ไม่มีเอ็นซ้ายหรือเอ็นขวาค่ะ ตรงนี้แข็งแรงทนทาน แล้วก็เป็นมาตรฐานมากๆค่ะ กำแพงตรงนี้นะคะ ล้อมเนื้อที่ 200 ตารางวาค่ะ ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 99/9 นะคะ หน้าบ้านหันไปทางทิศใต้ค่ะ
Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
กำแพงบ้านสร้างแบบมาตรฐานเลยไม่มีเอียงนะคะ ดูจนรอบบ้านแล้ว กำแพงไม่มีเอียงเนื่องจากเจ้าของฝังเสาเข็มอย่างดีค่ะ เลยจากกำแพงบ้านมาด้านขวามือก็จะเป็นทุ่งนา จะเป็นที่ดินของเราเหมือนกันค่ะ หน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ 15 เมตร ยาวลงไปสุดหูสุดตาเลยค่ะ ภายในกำแพงบ้านล้อมรั้วอยู่ที่ 200 ตารางวา มีโรงจอดรถจอดรถได้ 2 คัน หน้าบ้านก็จะเป็นพื้นที่กว้างๆ สามารถปลูกผลไม้ได้ บ้านอายุ 15 ปี ยกสูงประมาณ 1.50 เมตรนะคะ บันได 6 ขั้น ด้านหน้าเป็นระเบียง บ้านสังเกตดูตัวบ้านเราพยายามถ่ายให้เห็นนะคะ คือบ้านไม่มีรอยแตกร้าว ไม่มีทรุดค่ะ ตรงนี้เป็นบ้านหลักมี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ แล้วส่วนห้องครัวจะแยกออกไปอยู่ในโซนของส่วนของหลังบ้าน
Premiumbeat.com.
สภาพบ้านถือว่าดีพร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะ แต่อาจจะต้องมาปรับปรุงเรื่องสี แล้วก็ประตูบางบาน หลอดไฟต่างๆ ที่จะต้องมาปรับปรุงแก้ไขค่ะ ฝ้าพื้นดีค่ะ
Premiumbeat.com.
ห้องนอนทั้งสองห้องเราไม่ได้เข้าไปถ่ายทำนะคะ เนื่องจากเจ้าของยังอยู่บ้านหลังนี้ แล้วก็ยังมีทรัพย์สินนะคะ อยู่ข้างใน เราก็เลยไม่ได้เข้าไปถ่ายทำเป็นห้องกว้าง 4 คูณ 4 เมตร โดยประมาณค่ะ ห้องน้ำจะเป็นห้องน้ำ2ห้องแยกโซนระหว่างห้องส้วมและห้องอาบน้ำค่ะ ถัดไปจากห้องน้ำเป็นส่วนของหลังบ้านแล้วค่ะ ตรงนี้เป็นส่วนที่ต่อเติมเพิ่มเข้ามา เป็นห้องครัวขนาดใหญ่พอสมควรเลย พื้นกระเบื้องเรียบร้อย หลังคายังไม่ได้ทำฝ้า ตรงนี้มาปรับปรุงเพิ่มเติมสวยงามแน่นอนค่ะ ส่วนของห้องครัวก็มีประตูเชื่อมออกไปยังส่วนของหลังบ้านนะคะ ตรงนี้จะเป็นส่วนของด้านท้ายบ้านหลังบ้านจะมองเห็นวิวทุ่งนาเป็นที่ดินของเราเอง วิวเขาอากาศปลอดโปร่งมากๆเลยค่ะ ลมพัดตลอดทั้งวันเลย แล้วก็ข้างกำแพงก็จะมีประตูรั้วนะคะ ช่องเล็กๆไว้ให้เราเดินไปถึงทุ่งนาเราได้
Premiumbeat.com.
ส่วนของใต้ถุนบ้านก็สามารถจัดทำเป็นห้องเก็บของดีๆได้อีกหนึ่งห้องเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมที่ดินแปลงเดียวกันในส่วนของนอกกำแพงกันบ้างค่ะ นอกกำแพงบ้านจะเป็นทุ่งนาไม่ได้ต่ำมากนะคะ ดูสังเกตดูจากคันจะสูงประมาณ 1 เมตร ตรงนี้สูงกว่าพื้นถนนนะคะ ที่นาของเราเป็นแปลงพื้นเสมอ ต่ำลงไปประมาณ 30-40 เซน แล้วด้านท้ายของที่ดินแปลงนี้จะมีบ่อน้ำขนาดใหญ่เนื้อที่ประมาณ 1 ไร่ค่ะ
Premiumbeat.com.
บ่อน้ำตรงนี้ที่ดินที่ขุดบ่อก็ไม่ได้เอาไปไหนดินก็ยังถมสูงกันอยู่ตรงนี้ ลูกค้าสามารถ นำดินตรงนี้ไปจัดสรรพื้นที่สำหรับปลูกบ้านได้อีกค่ะ ที่ดินแปลงสี่เหลี่ยมสวยงาม จัดสรรพื้นที่สำหรับทำบ้านล้อมกำแพงแข็งแรงเรียบร้อย แล้วก็ยังไม่ได้ห่างจากตัวเมืองนะคะ ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์อยู่แล้ว แต่ห่างจากโรงพยาบาลเพชรบูรณ์และศูนย์ราชการต่างๆ อยู่ที่ประมาณ 15 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ห้างสรรพสินค้าก็อยู่ที่ประมาณ 17 กิโลเมตร บ้านหลังนี้อยู่ใกล้ตลาดเพียง 1 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ชื่อว่าตลาดห้วยผักไล วัดห้วยผักไลและอบต.โรงเรียนก็อยู่ใกล้ทุกสิ่งทุกอย่าง มีทั้งร้านสะดวกซื้อ ร้านขายปลีกขายส่ง ธนาคาร สถานีตำรวจอยู่ใกล้ๆบ้านเราค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ได้บ้านแปลงนี้เนื้อที่ 7 ไร่รับรองว่าท่านคุ้มสุดๆ แล้วก็ท่านจะไม่มีโอกาสที่จะเสียใจที่ซื้อบ้านหลังนี้ค่ะ สนใจต้องรีบติดต่อกันเข้ามานะคะ ไม่งั้นจะไม่ทันแน่นอนค่ะ